สวัสดีครับณัฐพารวยสวัสดีครับวันนี้ท่านกำลังรับชมรายการใช้เงินทำเงินนะครับเรามาดูความน่าสนใจของตลาดหุ้นวันนี้นะครับมีข่าวสำคัญเมื่อคืนทางฝั่งของอเมริกานะครับคุณเจอโรมพาวเวลนะครับออกมาแจ้งแล้วครับว่าน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับภายในปีนี้นะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ต่างคาดการณ์กันว่าการประชุมรอบมิถุนายนเนี่ยครับก็จะเป็นรอบแรกที่จะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและปีนี้อาจจะได้พบกับการลดดอกเบี้ยถึงสี่ครั้งนะครับอะไรจะเกิดขึ้นครับค่าเงินนะครับกลับข้าง มีโอกาสกลับข้างแน่นอนแล้วก็หุ้นทางฝั่งอเมริกานะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหราคาสูงมาก พี อี แพงๆทั้งนั้นนะครับ นะครับมีโอกาสที่ตามสูตรของเงินนะครับเงินจะไหลจากอัตราผลตอบแทนต่ำไปหาที่ที่มีแนวโน้มอัตราผลตอบแทนสูงเสมอนะครับจะวันจะไหลไปไหนดีล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ทางฝั่งจีน นะครับที่โอ้ราคาหุ้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินแต่ว่า พี อี ก็ถูกมากเพราะว่า earning ไม่ได้ลดเท่าไหร่แต่ราคาลดมาเยอะนะครับเรียกได้ว่าหุ้นดีๆบางตัว พี อี เจ็ดเท่า บางตัวที่เคยแพง พี อี เหลือสิบเท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงเลยว่าช่วงปีสองปีที่ดอกเบี้ยกำลังกลับข้างเป็นขาลงนะครับ หุ้นทางฝั่งเอเชียนะครับโดยเฉพาะจีนนะครับฝั่งจีนฝั่งฮั่งเส็งฝั่งไทย จะมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากฟื้นตัวไป พี อี สูงสูงบ้างนะครับ นะฮะมาดูกราฟเซตกันครับ เมื่อวานขึ้นมาสวยเลยครับ ขึ้นมาค่อนข้างสวยอันนี้คือค่าเงินบาทอ่าอันนี้คือ เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที ของเราเนี่ยก็ทำเทรนในขาขึ้นนะครับมี story ของดุลบัญชีบริการเพิ่มขึ้นนะครับถึงแม้ว่างบจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่แน่นอน เอ โอ ที คือหุ้นพรีเมียมของประเทศไทยที่เราก็ต้องขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะงั้น เอ โอ ที ก็จะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่จะถูกกองทุนนะครับซื้อกลับ ถูกต่างชาติซื้อกลับได้นะครับหลังจากที่ลงมานานนะครับเมื่อก่อนอยู่เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับตอนนี้หกสิบกลางๆตัวนี้ก็เป็นหุ้นอีกตัวที่น่าซื้อและก็ถือยาวนะครับอันนี้ค่าเงินบาทครับจะเห็นว่าตรงปลายๆเนี่ยมีแนวโน้มในการเริ่ม เริ่มสู่ ยุคของการแข่งค่าเข้ามานะครับ นะครับตรงนี้นะครับ นะถ้าเกิดบาทแข็งนะครับเอาง่ายๆต้องดอลลาร์อ่อนก่อนนะครับบาทแข็งก็มีแนวโน้มจะให้เงินไหลเข้ามาได้ครับ นะฮะมาดูกราฟเซตนะครับ กราฟเซตของเราเมื่อวานชุดสวยครับแต่เราก็ยังอยู่ในเทรนขาลงนะครับแน่นอนว่าแนวตรงสามแท่งนี้ยังทำงานได้ดีเยี่ยมแน่นปึกนะครับก็คือกรอบนี้ครับ กรอบของ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับกับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บวกลบนะครับแล้วก็ไปทางค่อนทางบวกบวกนะครับเพราะงั้นกรอบนี้ยังผ่านไม่ได้แต่ยังเล่นกรอบได้นะครับแน่นอนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในกรอบล่างนะครับ ก็เป็นการซื้อที่ได้เปรียบเป็นแนวซื้อที่ได้เปรียบนะครับท่านอาจจะเล่น ดี ดับเบิลยู หรือว่าเล่นตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็ได้ถ้าเกิดไม่รู้ว่าช่วงนี้จะซื้อหุ้นอะไรดีนะครับพลังงานขึ้นนิดหน่อยแบงค์ขึ้นนิดหน่อยโรงพยาบาลขึ้นนิดหน่อยค้าปลีกขึ้นนิดหน่อย นะครับรวมๆแล้วเซ็ตขึ้นแรงเพราะงั้นเล่นเซ็ตก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจนะครับ นะฮะส่วนตัวเล็กๆที่เรากำลังจับตาดูอยู่ช่วงนี้นะครับก็เป็นตัวท่าฉางนะครับ <coughs> ที จี อี นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าเทคนิคสวยนะครับ นะฮะค่อนข้างจะสวยเลยแล้วก็มาเริ่มพักตัวนะครับแต่ปกติพักตัวไม่เกินสองวันนะครับเพราะงั้นก็แนว แถวๆนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจ เป็นแนวที่น่าสนใจอยู่ครับ ในการซื้อเพื่อเก็งว่าจะชูดไปแถวๆนี้นะครับส่วนแนวตัดคัดลอสนะครับก็คือลากไปเลยครับสามบาทสามสิบหลุดเมื่อไหร่ก็เลิกกัน หลุดเมื่อไหร่ก็เลิกกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ถ้าใครสายปั่นสายบู๊นะครับผมว่าตัวนี้ มีแนวโน้มให้เล่นได้ครับ ส่วนตัวที่ผมเชียร์เหลือเกินนะครับตอนนี้เชียร์ทุกวันนะครับเชียร์ทุกวันเชียร์ทุกวันจริงๆนะครับ ก็คือตัวผิงอันนะครับ อ่าแบนหายอีกแล้ว สักครู่นะฮะ เป็นตัวผิงอันกรุ๊ปนะครับที่อ้างอิงกับตัวหุ้นผิงอันทางฝั่งจีนนะครับ ซึ่งกรุงไทยเนี่ย ได้ไปซื้อมานะครับแล้วก็ มาเป็นขายให้พวกเรานะครับ ผิงอันเนี่ยก็เป็นบลูชิพนะครับแล้วก็ พี อี เนี่ยต่ำมากนะฮะ อ้าวไปไหนแล้วพี่ วันนี้ผิงอันไม่ยอมโชว์ตัวนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ฟอร์มในขาขึ้นนะครับถ้าเกิดแนวตรงนี้รับอยู่นะครับแนวตรงนี้รับอยู่นะฮะก็คือ น่าจะซื้อเข้าไปเลยนะครับรอบนี้ทำไฮถึงเกือบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ นะครับตอนไม้แรกที่เราเข้ากันคือบาทห้าสิบนะครับย่อลงไปถึงบาทสี่สิบนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็กลับมาเป็นอัพเทรนนะครับมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นยืนเหนือเส้นสีน้ำเงินซึ่งเป็นเส้นลายที่เราชอบเล่นนะครับยืนเหนือเมื่อไหร่ก็คือน่าจะแนวโน้มกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะครับประกอบกับสตอรี่ต่างๆนะครับก็คืองบออกมาเนี่ยค่อนข้างไม่ได้แย่นะครับตอนนี้ พี อี ของพิงอันเนี่ย ในหุ้นแม่นะครับเหลือเพียงเจ็ดเท่า นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีปันผลแน่นอนนะครับพฤษภาเยอะน้อยไม่รู้แต่ปีที่แล้วปันผล มากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ราคาลงมาเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับถ้าเกิดเทียบปันผลผมว่าก็น่าจะไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับเพราะว่ากำไรลดลงไปแค่นิดเดียวนะครับ นะเพราะงั้นตัวนี้หนึ่งก็คือมีลุ้นกลับเป็นขาขึ้นนะครับกลับเป็นขาขึ้นนะครับสองก็คือมีปันผลสวยนะครับ สามก็คือ พี อี ต่ำมากครับ พี อี ต่ำก็คือหุ้นถูกน่าซื้อแหละครับ นะตัวนี้ก็สำหรับสั้นกลางยาวนะครับได้หมดนะครับได้หมดนะครับผมแนะนำ PINGAN แปดสิบ เป็นหุ้นบลูชิพทางจีนที่กรุงไทยเอามานะครับให้เราได้ซื้อขายกันเหมือนเป็นเจ้าของหุ้นจริงๆแล้วก็ได้รับปันผลด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นทีเด็ดของผมเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเทรดเซ็ตก็น่าเล่นครับน่าเล่น เอามาดูเซ็ตเทรดสั้นมั่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เทรดสั้นของเราเนี่ยจะใช้ time frame ของห้านาทีนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเก็งว่าจะพักลงมาได้แปด สาม ห้า แปด สาม สี่แต่ยังไม่พักนะครับยังยืนอยู่ใต้เส้นน้ำเงินอยู่นะฮะ นะฮะถ้าเกิดแนวโน้มพักลงมาก็สวยงามแต่ว่าวันนี้มีข่าวดีทางฝั่งลดดอกเบี้ยนะครับเพราะงั้นเราอาจจะมองภาพที่มันใหญ่ไปกว่านี้นะฮะอาจจะพลิกกลับขึ้นเลยก็ได้นะครับต้องดูหน้างานกันอีกทีนะฮะ ดูหน้างานกันอีกทีเพราะว่ายังไงฝั่งขึ้นเนี่ยมันมีมันมีแกลบให้ไปเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับอาจจะไปดู time frame day นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ว่าเราอยู่ในกรอบของ เราอยู่ในกรอบของ ช่วงพักตัวช่วงนี้ครับ นะฮะเพราะงั้นเนี่ยแนวโน้มทางขาลงผมว่าน่าจะต่ำ น่าจะพลิกไปทางแนวโน้มทางขาขึ้นมากกว่านะครับแม้ว่าจะอยู่ในเทรนลงก็ตามนะครับ นะครับอยู่ในกรอบถ้าเกิดเป็นเซตใหญ่ก็คือกรอบ หนึ่งพันสามร้อย หกสิบ บวกลบจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับเพราะงั้นมีแกลบให้ขึ้นอีกพอสมควรให้เราเล่นได้นะครับ นะครับสรุปแล้ววันนี้ก็ฝากไว้ว่าเซตน่าเล่นนะครับหนึ่งครับสองก็คือตัวที่เราตามก็คือ ที จี อี นะครับเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสเทรดมันนะครับพักตัวไม่น่าจะเกินสองวันเมื่อวันพักมาหนึ่งวันนี้ถ้าพักก็อาจจะเป็นจังหวะดูเข้าหรือว่าถ้าเกิดใครชอบ follow buy ก็รอแท่งเขียวมาก่อนแล้วค่อยใส่ตามก็ได้ครับส่วนตัวหุ้นที่น่าเก็บนะครับทั้งพื้นฐานสั้นกลางยาวนะครับก็คือ PINGAN แปดสิบ ที่จะมีปันผลนะครับ รอประกาศในเร็วๆนี้นะครับในเร็วๆนี้ผมก็จะตามข่าวให้นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นบลูชิพทางจีนตอนนี้ฝั่งจีนเนี่ยถูกนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ย เลือกเอามาหยิบนะครับสำหรับคนที่ ชอบเทรดต่างประเทศนะครับ หลายๆกองทุนแนะนำให้ลงทุนในจีนแล้วนะครับ ด้วยที่ว่า downside น่าจะจำกัด แล้วก็การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเริ่มเห็นแนวโน้มนะครับ จีนจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน จี ดี พี ของปีนี้นะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าหุ้นพวกนี้ต่ำมาก เวลาขึ้นได้เนี่ยอาจจะขึ้นได้ค่อนข้าง สูงนะครับ ขึ้นได้ค่อนข้างสูง มีเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นสูงกว่าเปอร์เซ็นต์ของการลงนะครับ แล้วก็พื้นฐานไม่ได้แย่ปันผลเนี่ยโคตรดีนะครับ ในหลายๆตัวที่เป็น blue chip แต่วันนี้ผมหยิบผิงอัน ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับการประกันภัยนะครับ มีแอปซูเปอร์แอปที่เกี่ยวกับ สุขภาพ แล้วก็ แน่นอนว่าจีนจะโตในประเทศธุรกิจประกันมีแนวโน้มน่าสนใจที่จะเติบโตไปด้วยนะครับ แม้ว่าปีที่แล้วจะกำไรหดลงก็ตามแต่หดลงแบบไม่น่าเกลียดก็ยังมีกำไรสวยงามอยู่นะครับฟันธงครับผิงอันแปดสิบสำหรับคนถือสั้นกลางยาวและถ้าเกิดระยะยาวอาจจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำด้วยครับ วันนี้นัทพารวยขอบคุณมากครับ